สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้อง Baitong นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักน้อง Baitong วันนี้เราก็อยู่ในเกม Hide and Seek ก็คือเกมซ่อนหานะคะ ถ้าพูดง่ายๆ นี่นะคะ ตัวน้อง Baitong ก็จะเป็นซานตาคลอส ชื่อก็ตังมัวๆค่ะ ชื่อว่า Baitong โซโซทีเอส ส่วนนี่ก็คือเกมได้เล่นไปแล้วนะ เราก็มาเล่นฉากเกินไป แต่น้อง Baitong ก็จะพาเพื่อนๆไปดูพื้นที่รอบๆก่อน นี่สวยไหม แต่ว่าด่านนี้ก็จะเปลี่ยนด่านไปด่านมา ไม่ใช่ด่านเดิมอะไรพวกนี้ ไว้เหลือเวลาอีกสี่สิบห้าวิ ระหว่างรอเราก็จะมาอธิบายกันนะ คือว่าพวกนี้ถ้าใครได้เป็นทีมมันจะสุ่มนะคะ ใครได้เป็นทีมซ่อนก็จะเป็นสิ่งของอย่างนี้ เช่นคนนี้เขาได้เป็นสิ่งก็คนซ่อนก็จะซื้อ บางคนก็ชื่ออื่น ชื่อสปริงกินมิง บิงอะไรสักอย่าง อะไรทั้งนั้นเลยนะ ส่วนคนหาก็จะเป็นตัว อะไรพวกนี้
แม่ล่ะ ฝากปลาร้าไว้ให้แม่หน่อยนะปลาร้าพ่อบอกว่าคุยเกมก่อนโอเคนะ
เป็นไงคะ นี่หมดเวลาแล้ว เขาบอกว่าทีมซ่อนแอบชนะค่ะ มา เราไปเล่นเกมหน้ากันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่รก แล้วก็ร้างด้วยค่ะ ไม่ใช่รกอย่างเดียวนะ ร้างด้วย ว้าย ได้เป็นทีมตามหา ไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ไป ไปดูตัวน้อง Baitong ใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ตัวฉัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าซานตาคลอส จะพูดทำไมไหนก็เป็นตัวฉันน่ะแหละ ส่วนพวกทีมซ่อนนี่นะคะ ก็จะ เขาก็จะมีการจับเวลา ซึ่งน้อง Baitong ไม่ชอบ ไม่ ไม่ค่อยชอบการหาเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะ ว่าใครจะซ่อนกันยังไง อืม อาช่วยคอยด้วย เย่ เราเจอคนหนึ่งแล้วนะ น้อง Baitong คิดว่าใช่กล่องอันนี้แน่ เอ๊ะ หัวใจเหลือหนึ่งหัวใจเลย หายไปหนึ่งหัวใจเลยค่ะ ไม่เอาอะ ไม่เอา ฉันไม่ชอบห้องนี้ดึง ดูสิคะโดดครั้งหนึ่งมันได้ตั้งหลายขั้น นี่นาย นายรู้มั่งไหม ว่าคนซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง เออ คือฉันก็ไม่รู้นะ เพราะฉันขี้เกียจ เดี๋ยว เดี๋ยว จะไปไหน เปล่าหรอก ฉันแค่ไปวิ่งเล่น อ๋อแพ้อีกแล้ว ตอนนี้ หัวใจเหลือหนึ่งหัวใจแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอา รู้แหละ เพื่อนๆคงจะรู้นะคะว่า น้อง Baitong ไม่ชอบเป็นคนหาเพราะอีหยัง แอะ น้อง Baitong ได้หายสาบสูญ โฆษณา เธออัปลักษณ์เกินไป ฉันไม่ได้อัปลักษณ์นะ ฉันแค่น่ารัก บ๊ายบาย โฆษณาอะไรไม่รู้ โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เจ้านี่ เนียนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นกล่องปฐมพยาบาล เจ้าจอ ทำไมเจ้าถึงกลับหัวกับหาง นี่ อุ้ยแถมยังมีตู้อีก อ้าว โซฟาก็มี นี่มีคนเป็นโทรทัศน์ มีคนเป็นกองไฟ เป็นไงคะ ไม่ล็อกตัวเองอีกก็ถูกเจอหรอก เพื่อนๆคิดว่าเจ้านี่จะถูกเจอไหม ใครเนี่ย ชื่อปลาดุกดิ้น ไม่ดีเลยไม่ดี อ้าว นายรู้หรือเปล่าว่าฉันตายแล้ว เจ้าตาแปะ ทีมซ่อนแอบชนะค่ะ ไม่ชอบเป็นทีมหาเลย <laughs> ร้องไห้กันเถอะ ก็ปิดเสียง ปิดเลย มาค่ะ เอาเราเป็นทีมซ่อนเหรอเนี่ย ไม่นะไม่ เปลี่ยนตัวดีกว่า น้อง Baitong ได้เป็นโทรศัพท์ค่ะงานนี้ ตายแน่ เอือ อยู่ตรงนี้เลยละกัน นี่ค่ะล็อกเลยนะคะ พอเราซ่อนเสร็จแล้ว ที่เหลือเวลาเราเป็นคนซ่อนเราก็จะเห็นคนอื่นที่ซ่อนหมดเลยนะคะ ส่วนคนหาก็จะมาหาเรา ถ้าเราเจอเราก็จะเบะ คงรู้นะคะว่าเบะแปลว่าอะไร ถ้าใครรู้ก็ยินดีด้วยค่ะ คอยเฝ้าดูตัวเองไปก่อนนะคะ มีคนเจอน้อง Baitong หรือยังคะ ยังเลยสงสัยเราจะเนียน <gasps> ระวัง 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 นี่มันเพลงอะไรเนี่ย อ่าอยากจะบอกว่า เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของน้อง Baitong นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้อง Baitong ก็จะแต่งเพลง แล้วก็จะลงใน YouTube เนี่ยนะคะ ก็เป็นเพลงที่แต่งกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าด้วยค่ะว่าเป็นยังไง ต้องรอคลิปหน้านะคะ ถ้าอยากเจอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมพี่มี่ไม่ล็อกตัวเองล่ะคะ คือพี่ พี่ พี่ลืมกดล็อกนะ พี่มี่เป็นแป้งพิมพ์เหรอ พี่มี่วางอยู่ตรงนี้ พี่มี่เนียนมากเลยนะคะ ใช่ไหมล่ะพี่เนียน อุ๊ย อยากเป็นคอมมากเลยดูสิ แต่ เออ เจ้าโฆษณานายไม่เกี่ยวอะไรกับเกมนี้นะ ออกไปซะ ผมฟรีนะคะ ผมฟรี ถึงฟรีฉันก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อหรอก ไม่ ขอบคุณแล้วกัน อ้าว มือถูกเจอแล้วอะ ทำไมฉันมันไม่เนียนเลย เพื่อนๆจำได้ไหมว่าน้อง Baitong วางอยู่ตรงนี้ แต่ว่าได้หายสาบสูญไป อย่างไร้ร่องรอย เพื่อนๆบางคนอาจจะถามนะคะว่าเพลงที่น้อง Baitong ร้องนี่คือเพลงอะไร ใช่ไหมคะ อุ้ยมีคนชื่อเพนกวินด้วยค่ะ ไม่ถูกเจอเลยเหรอ ถูกเจอมั่งก็ดีนะ จะได้เหม็นฉัน ไม่มีใครตลก ไม่มีใครหัวเราะเหมือนฉันได้หรอก น้อง Baitong จะหัวเราะให้ฟังนะ โฮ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  เสียงเหมือนรถถังเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครชมก็ขอบคุณด้วยค่ะ แต่ถ้าประชดนี่อยากจะบอกว่า บอกว่าอะไรดีคิดเองแล้วกันนะคะ อุ้ยทำไมแป้งพิมพ์มาอยู่นี่ แป้งพิมพ์คุณเลเวลสิบสามแล้วทำไมคุณถึงมาอยู่นี่ อุ้ยมีคนซ่อนอยู่ในห้องน้ำด้วยนะ เอ่ม ชื่อนี้ อย่าไปยุ่งเลยค่ะ น้องๆรู้ไหมคะเห็นคำนี้แล้วน้องๆไม่ควรพูดคำหยาบนะคะ เพราะคำไม่ควรพูดคำหยาบนะคะ เพราะคำหยาบเป็นสิ่งไม่ดีค่ะ ถ้าใครพูดนะ ระวังพ่อแม่จะตีนะจ๊ะ ซ่อนไม่เนียนเลยเรา นั่นเจอซะได้ วายพี่มี่ยังไม่ถูกเจออะ เจ้าโฆษณานี่ ฉันต้องรอนายอีกนานไหม ระหว่างดูเจ้านั่นคุณแพ้อยู่ใช่ไหมครับ มาดูผมเป็นโฆษณาก่อน โยโยโยอาจารย์ ว้าโจกโจกโจกกล้าทำฉันเหรอ นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ ตุ่มตุ่มตุ่มอาจารย์โจก โจกโจกโจก จ้า อย่าลืมโหลดผมด้วยนะ โหลดมาจากเพสโต ฉันไม่โหลดนายหรอก อืม หน้าจอดับ มาแล้ว น้องไม่ต้องเป็นทีมซ่อนอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนตัวกันเลย ได้เป็นถาดรองอาหาร ต้องไปที่ห้องอาหาร เข้าไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ คือตอนนี้น้องไม่ต้องหนูจะบอกว่ามันไม่ทันจริงๆอ่ะ นี่ค่ะ หวังว่าคราวนี้คงจะไม่มีใครเจอนะคะ ชอบแอบเหมือนกันแต่ว่ามันยาก พูดตรงๆเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่มีอะไรผิดปกตินะ อย่ายุ่งเถอะอย่ายุ่งเถอะ คงหาไม่เจอหรอกไปดูเพื่อนดีกว่า เพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะว่ามันสนุกนะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็โหลดกันมาเล่นได้นะคะ พิมพ์ไปค่ะว่าเกมซ่อนหา แล้วก็จะขึ้นมาเอง ซ่อนตรงนี้เลยเหรอ เจ้าถ้วยทอง ไปค่ะ ไปดู น้องไม่ต้องกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องไม่ต้องก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้ให้น้องไม่ต้องด้วยนะคะ ถ้าชอบไปโหลดกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ พิมพ์ว่าเกมซ่อนหา Hide and Seek ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ ลาก่อนนะ